ไผ่ยักษ์ราชธานี2สีนะครับขุดเหง้า ทีนี้มีกิ่งนะครับลักษณะของกิ่งมันอยู่ด้านบนนะครับ เป็นกิ่งแขนงก็ ตัดออกนะครับเพราะว่ามันยาวเกินไป ทีนี้ทางสวนก็ตัดเป็น ลำนะครับเป็นลำป้องมานะครับดีกว่าทิ้ง จึงเอามาแช่น้ำเอาไว้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นไผ่ยักษ์ราชธานีนะครับหรือว่าไผ่ปักกิ่ง กลายพันธุ์นะครับเป็นลำเหลือง ตัดกับเขียวนะครับสวยมากๆเดี๋ยวจะลงกระถางเอาไว้นะครับ ก็ไม่มั่นใจว่าจะติดหรือเปล่าแต่ปกติไผ่ตัวนี้ขยายพันธุ์ค่อนข้างง่ายนะครับการตอนกิ่ง แตกรากทั้งสองเลยนะครับ ดีกว่าทิ้งนะครับพอดีผมเห็นว่า มันเริ่มมีตุ่มรากอากาศแล้วนะครับ แต่ใบก็เหลืองพอสมควรนะครับ